โอ้ย เมื่อไหร่อาหารจะมานะ หิวแล้วสิ ฉันไม่มีใครคุยด้วยเพื่อช่วยฆ่าเวลาเลย ในที่สุดพิซซ่าก็มาแล้ว หอมเหมือนเพิ่งออกมาจากเตาใหม่ๆเลย แต่ฉันต้องรอนี้ก่อน วางสายสักทีเถอะ เขาไม่แม้แต่จะมองเลย ไหนดูซิว่าน่าจะมีอะไรที่พอช่วยได้นะ อยู่ไหนนะ อยู่นี่เอง เบกกิ้งโซดาไง มันจะต้องน่าสนใจแน่ๆ และฉันก็จะใช้ซอสมะเขือเทศนี่ นี่เทลงไปเลย แล้วเขย่าให้เข้ากัน เดี๋ยวเข้าก่อนที่เขาจะวางสาย โอเค ฉันเสร็จแล้ว โอ้ ซอสมะเขือเทศอยู่นี่เอง ตูม นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนมื้อนี้จะไปไม่สวยซะแล้ว โธ่เขาโกรธใหญ่เลย แต่อย่างน้อยฉันก็ได้กินสักที ทำความสะอาดไปถึงไหนแล้วเควิน แล้วก็ดูเหมือนจะฝึกร้องเพลงด้วยสินะ โอ้ มันดูน่าอายชะมัด เควิน นายทำความสะอาดไปอย่างเดียวได้ไหม โอ้ย ก็มันน่าเบื่อจริงๆอะ เสร็จแล้ว ใช้ได้แล้วมั้ง มาต่อกันที่จาน โอ้ นั่น ดีเจเควินมาแล้ว ว้าว จินตนาการนี่มันเกินเหตุสำหรับฉันไปแล้วนะ นี่คงทำให้เขาหยุดได้ นี่นี่ อุ๊บ เฮ้ย อะไรเนี่ย แค่อยากให้เงียบเสียงหน่อยน่ะ ถอดแล้วเห็นไหม ฉันก็แค่อยากให้วันทำความสะอาดมันสนุกขึ้นเท่านั้นเอง เออ ดูนิกสิหลับสบายเชียว แต่แย่หน่อยนะ ที่เดี๋ยวเธอต้องตื่นแล้ว ใครก็รู้ว่าคนกำลังหลับนี่แหละเหยื่อชั้นดีเลยล่ะ หวังว่าเธอคงจะหลับลึกดีนะนิก โชคดีที่กาวไม่เย็นเกินไป เขาจะได้ไม่รู้ตัวว่ามันกำลังอยู่บนหน้า ค่อยๆนะ อะไรจะหลับไม่รู้ตัวขนาดนั้น หัวเราะนะ กลั้นไว้ กลั้นไว้ นิก หน้าเธอเป็นอะไรอ่ะ ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นกับผิวฉัน มันลอกออกมาใหญ่แล้ว มาร์คลอกหน้านี่ดีไหมล่ะ เอางี้ใช่ไหม เดี๋ยวได้เจอดีแน่
ในที่สุดก็จะได้กินขนมสักที ไว้ก่อนแล้วกัน แต่ฉันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ไม่อะเดี๋ยวโดนเบลล่าแย่งไปหมดแน่ เหมือนเดิมแหละจำเรื่องแซนด์วิชได้ไหม เธอบอกว่าขอคำหนึ่งแต่กลับเอาไปกินแทบหมดเลย เธอนี่มันร้ายจริงๆ แถมยังไม่รู้สำนึกสักนิด ไหนบอกว่าคำเดียวไง แล้วเวลาที่ไปกินอะไรข้างนอก ยิ่งแล้วใหญ่ เธอก็จะบอกว่าขอชิมนิดนึง แต่กว่าจะรู้ตัว เธอก็ฟาดไปเกือบครึ่งจาน ทั้งที่ฉันยังไม่ได้กินเลยสักคำ อร่อยนะว่าไหม แต่ฉันรู้แล้วว่าจะเอาคืนยังไงดี เธอไม่มีทางปฏิเสธแซนด์วิชสอดไส้นมหรอก แต่หลังจากนี้ก็ไม่แน่ เพราะแทนที่มันจะเป็นไส้นมแบบเดิมๆ เธอจะได้ลิ้มรสอะไรที่ต่างออกไป ยังไงมายองเนสก็เข้ากับแซนด์วิชอยู่แล้วใช่ไหม แต่ไม่ใช่ชิ้นนี้แน่นอน ลองคิดถึงตอนที่เธอเคี้ยวมันในปากดูสิ เรามาเริ่มภารกิจนี้กันเลยดีกว่า รูปนี้น่ารักจัง เขาไปเอาขนมมาจากไหนนะ เควินจ๊ะ ขอคำหนึ่งนะ ขอบใจจ้า อืม ฮะ นี่มันไส้อะไรกันแน่เนี่ย ฉันอยากจะคายทิ้งเดี๋ยวนี้เลย
เก่งนี่ ตาฉันแล้ว ฮึม นึกออกแล้ว ว้าว เออ ต่อเลย ดูหางใหญ่ๆของฉันสิ อ่าฮะ อะไรอ่ะ ไม่มองฉันเลย โทรศัพท์งี่เง่า แล้วรถบรรทุกคันใหญ่ก็วิ่งตรงมาทางฉัน ฉันบีบแตร แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วจากนั้นก็ลิลลี่ นี่มันน่ารำคาญชะมัด อ่าฮะ ว้าว นี่โทรศัพท์ของลิลลี่เหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะไม่ได้เล่นอยู่ ฉันจะสอนบทเรียนชีวิตให้เธอเอง โทรศัพท์เครื่องนี้กำลังจะกลายเป็นซาก เอาละ มันจะดูเหมือนเป็นซากอะนะ เพราะพลาสติกใสนี่ โทรศัพท์จะดูเหมือนแตกเป็นชิ้นๆ วางพลาสติกใสไว้อย่างนี้ แล้วก็ใช้ค้อนทุบ ไม่ต้องห่วง มันก็แค่พลาสติก พอเสร็จแล้วให้ติดกลับไปที่โทรศัพท์ อู้ มันดูแย่มากเลยนะ ลิลลี่ต้องไม่ปลื้มแน่ๆ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออฉันทำโทรศัพท์เธอหล่นน่ะ อะไรนะ เธอแน่ใจเหรอว่านั่นโทรศัพท์ฉัน มันลื่นหลุดมือ โถโถลิลลี่ช็อกไปเลย เธอคงชอบพลาสติกนี่มากเลยเนอะ อะไรนะ มันไม่ได้แตกจริงๆใช่ไหม วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย โอ้ยร้อนจริงๆเลยวันเนี้ยอยากได้อะไรมาช่วยดับร้อนซะหน่อย ใครมากินเหลือไว้แค่นี้ได้นะ และฉันก็พอจะรู้แล้วว่าเป็นใคร นั่นไง ดูท่าที่เธอเลียริมฝีปากแบบนั้นสิ นั่นมันไอศครีมฉัน แบบนี้ต้องจัดการให้สาสม การแกล้งนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชื่นชอบของหวาน เริ่มจากใส่แป้งอเนกประสงค์ลงในชาม จากนั้นก็เติมน้ำ และผสมให้เข้ากัน มันก็จะได้เหมือนแป้งทำขนม ทีนี้ก็เติมสีผสมอาหารลงไป เธอต้องห้ามใจไม่ไหวแน่ๆ จากนั้นก็ปั้นมันนิดหน่อย แล้วราดด้วยช็อกโกแลต เหมือนไอศครีมเชอร์รี่ไหมล่ะ อย่าลืมโรยเกล็ดน้ำตาลลงไปด้วยนะ รีบวางเอาไว้ก่อนที่เธอจะกลับมา Perfect อีกชามงั้นเหรอ ใครกันช่างใจดีเตรียมไว้ให้ฉันเนี่ย จับตาดูผลงานตัวเองให้ดีๆนะนิก ฮะ ทำไมมันอุ่นๆนะ แหวะ นี่มันอะไรกันอะ มันติดที่เพดานปากฉันเต็มไปหมดแล้ว มันไม่ใช่ไอศครีมนี่ ดูก็รู้เลยว่าเป็นฝีมือนิก นี่สอนให้รู้ว่าอย่ามาแอบกินไอศครีมฉันอีก
เอาล่ะได้เวลาอาหารกลางวันสักที ใครโทรมานะแกบี้ฉันมีอะไรจะเมาให้ฟังเพียบเลย โว้ ใครเอาไข่มาวางไว้ตรงนี้ ฝีมือเบลล่าหรือเปล่านะคงต้องหยิบออกใหม่ซะแล้ว อ้าว มันหมดแล้วเหรอ เบลล่าต้องฆ่าฉันแน่ๆใช้อันนี้แทนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ได้มั้ง เฮ้ ลูกพีชนี่ น่าจะดีกว่าไข่ซะอีก ฉันต้องเร่งมือหน่อยแล้ว ในการแกล้งนี้คุณต้องใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ทาลงไปบนจานแบนๆแล้วเอาลูกพีชมาครึ่งลูก วางลงไปตรงกลาง ดูคุ้นๆกันหรือยัง โอ้นี่เบลล่า ทาดา กินให้อร่อยนะฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ วิ่งให้ไวเลยเคฟ ทำไมไข่มันรสชาติแบบนี้ล่ะ อืม แต่ก็ไม่เลวนะ